สวัสดีครับวันนี้นะครับ ปอพาโชคนะครับจำหน่ายอุปกรณ์ไฮโลไฮเทคทุกชนิดนะครับ วันนี้มีงานเหล็กมานำเสนอนะครับ เป็นจานสไลด์นะครับตาตื้นนะครับสามเม็ดงานนะครับ เดี๋ยวลองให้ดูนะครับ เดี๋ยวลองเล่นให้ดูนะครับตาตื้นนะครับตัวนี้ดูนะครับ สามเม็ดงานเล่นหน้าสี่นะครับ จะเอาอะไรแล้วก็สไลด์เข้าไปเลยนะครับตัวนี้จะไม่ผลักไม่ผลักไม่ดูดนะครับไม่ผลักไม่ดูดนะครับพี่คือเราสไลด์ลงขึ้นมาอย่างนี้เลยจึ๊บ นี่ครับ สไลด์ขึ้นไปเลยปุ๊บ ถ้าเราสไลด์ขึ้นอย่างนี้ก็จะเป็นหกนะครับพี่ นี่ครับยกไม่ต้องแรงนะครับเพราะว่าตัวนี้เป็นงานสามเม็ดแบบดิ้นได้นะครับยกไม่ต้องแรงนะครับ อ่าเราหกมาแล้วเราจะเอาห้าครับเราก็สไลด์ไปอย่างนี้ครับจึ๊บ นี่ครับ ลูกไม่จำเป็นนะครับอยู่ตรงนี้ก็ได้นะครับนี่เราสไลด์เข้าไปจึ๊บงานแม่นๆนะครับนี่จะเป็นห้านะครับ ไม่เป็นสองพูดผิดนะครับถ้าเราถ้าเราเลื่อนมาอย่างนี้จะเป็นสองนะครับนี่จึ๊บสอง นี่นะครับนี่ นี่ครับ งานสามเม็ดนะครับเป็นสองเสียงเพราะนะครับเขย่าวัดดวงได้นะครับตัวนี้ อ่าคือเราจะเอาได้หมดนะครับอย่างนี้ก็ได้ นี่เอาเอี่ยวอย่างนี้ครับ นี่เอี่ยว คือลูกค้าเลือกเอานะครับว่าลูกค้าจะสไลด์เป็นอะไรแต่ตรงนี้เป็นสามเม็ดเลยนะครับ ตรงนี้เราจะยกเป็นเอี่ยวหมดเลยนะครับตรงเม็ดนี้ก็ได้นะครับ เนี่ยครับสามเม็ดแม่นๆเลยครับไม่หลุดเลย อยู่ที่เราสไลด์นะครับเราจะเอาเป็น อันนี้เอาเป็น อะไรนะ สอง สองมาอันนี้เป็นหก อันนี้เป็นห้าก็ได้ครับ อันนี้หก นี่ครับ อยู่ที่เราสไลด์เอานะครับ เนี่ยครับเป็นไงครับ เราจะสไลด์อะไรก็ได้อันนี้คือ สามเม็ดงานเลยตาตื้นตัวนี้ตาตื้นสามเม็ดงานยกไม่ต้องแรงมากนะครับยกแค่น้ำหนักกลางๆพอนะครับ ไม่ต้องแรงมากเสียงเพราะนะครับสไลด์ให้สี่จุดเลย ตัวนี้สไลด์สี่จุดเลยเสียงเพราะๆเลยนะครับ อันนี้เสียงเพราะๆเลยสไลด์สี่จุด ถ้าเกิดสนใจก็สามารถติดต่อมาได้นะครับที่ร้านนะครับ ปอพาโชคนะครับ ขอบคุณครับผม